เมื่อมีลูกสาวคุณพ่อก็ต้องจัดนู่นนี่นั่นให้ลูกนะคะ แต่ละวันคิดว่าจะเอาอะไรมาใส่นู่นนี่นั่นก็จัดไปวันนี้ก็ได้ตู้ค่ะ เอาไว้ใส่หมวกใส่ถุงมือถุงเท้าอะไรชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ว่าไปตู้นี้นะคะ คุณพ่อไปทำงานก็เลยจัดมาพร้อมเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะไปซื้อด้วยกัน แต่ว่าพอดีคุณพ่อผ่านไปทางนั้นก็เลยแม่บอกว่าเออไปซื้อมาเลยจ้า และอุปกรณ์แต่งบ้านต่างๆ ก็อยู่ที่อีเกียนะคะทุกคน หรือบางคนเรียกอีเกียนะคะ เป็นบริษัทของสวีเดนเองค่ะ ที่ไทยได้ยินข่าวว่าก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแม่ยังไม่เคยไปเดินค่ะ ที่สวีเดนมีทุกเมืองใหญ่เลยค่ะ อยากได้ของตกแต่งบ้านอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ในบ้านนะคะ ไปดูได้เลยมีครบทุกอย่างใหญ่มาก และสิ่งที่ต้องเจอนะคะ ไปซื้อเองจ่ายเองขนเองแล้วก็ต้องมาประกอบเองที่บ้านด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ เพราะเขามีตัวอย่างให้เราประกอบตามนะคะ มีหนังสือเรียบร้อยค่ะ และแล้วคุณพ่อก็ทำการประกอบแล้วก็มีลูกสาวสองสาวนะคะ คอยช่วยค่ะ พี่สาวคนโตช่วยโอเคใช่ แต่น้องสาวคนเล็กช่วยป่วนจ้า พี่ช่วยหยิบจับอุปกรณ์ให้พ่อส่วนน้องก็เดินป่วนไปมาเลยค่ะ เปรียบเสมือนนี่คือเวทีเต้นของเธอดูสิคะทุกคน <laughs> สาวลาจูลินน้อยผู้มีดนตรีในหัวใจตลอดเวลาค่ะ กว่าจะเสร็จได้นะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควร เพราะว่ามีทั้งตัวช่วยและก็ตัวป่วนไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เมื่อเห็นคุณพ่อซื้อมาคุณลูกก็อยากให้จัดนะคะ คุณพ่อก็เลยเลิกงานมาก็เลยได้ประกอบให้ลูกเลยค่ะ ก็ดีนะคะ ถือเป็นกิจกรรมครอบครัวอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ลูกก็ช่วยพ่อ พ่อก็ให้ลูกช่วยนะคะ แล้วก็ตัวเล็กก็ป่วนแม่ก็ช่วยจับบ้างนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย อย่างที่ว่าแหละค่ะ ครอบครัวคนสวีเดนนะคะ ก็คืออยู่พ่อแม่ลูกนะคะ มีอะไรก็ช่วยกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตู้นี้นะคะ ทุกคน โต๊ะทีวี ตู้อะไรโต๊ะต่างๆ ทั้งหมดในบ้านค่ะ ซื้อมาแล้วก็ต้องมาประกอบเองทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีพนักงานมาส่งนะคะ นอกจากจะเป็นพวกตู้เย็นอะไรต่างๆ ที่มันใหญ่มากจริงๆ ก็ถึงจะมีพนักงานมาส่งที่บ้านค่ะ แต่ถ้าเป็นตู้โต๊ะธรรมดานะคะ เห็นกล่องไหมคะนั่นค่ะ แค่นั้นค่ะ มีสองกล่องนะคะ แล้วก็เขาจะใส่อุปกรณ์ทั้งหมดลงในนั้นนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆ แยกอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็มาแกะออกแล้วก็ประกอบแล้วก็ดูตามขั้นตอนต่างๆ ในหนังสือนะคะ ง่ายมากค่ะ เหมือนจะยากแต่ว่าก็ไม่ยากนะคะทุกคน หรือว่าอาจจะยากก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแม่ยังไม่เคยประกอบเอง มีแต่ป๊าป๊าทำทั้งหมด แล้วก็มีแม่แล้วก็ลูกเป็นคนช่วยนะคะ เป็นลูกมือในการทำประกอบต่างๆนะคะ ป๊าป๊าเป็นตัวหลักในการทำนะคะ แล้วก็มีลูกตัวป่วนนะคะ แล้วก็แม่จับช่วยทุกอย่างเลย แต่ว่าขอชมป๊าป๊าอีกอย่างหนึ่งก่อนที่แม่ลูกจะย้ายมาสวีเดน ป๊าป๊าเป็นคนประกอบเองไม่มีใครจับช่วยเลยค่ะ ทำไปทำมาแล้วแล้วก็เสร็จค่ะ
Duktig pappa fixa แล้วก็ใส่ลิ้นชักไปเรียบร้อย ว้าว perfect perfect ป๊าป๊าจัดห้องให้ลูกซื้ออันนี้มาใส่ ไว้ใส่ถุงเท้า พวกหมวก พวกถุงมืออะไรต่างๆ กางเกงในก็ว่าไป Perfect duktig pappa Tack så mycket pappa ย่อขอบคุณค่ะป๊าป๊าหรือยังป๊าป๊าซื้อมาให้หนู อืม <laughs> เคย tack så mycket อ้วน <laughs> เรียบร้อย